สวัสดีครับ FC ที่นี่วิถีชาวบ้านทุกท่านทุกคนครับพบกันคือเก่าคือเดิมครับพี่น้องครับ ตอนนี้เป็นโค้งสุดท้ายวินาทีสุดท้ายครับพี่น้องครับ เราจะมาตามแนวทางรัฐบาลไทยโค้งสุดท้ายครับพี่น้องครับกับปฏิทินจีนกับแสงทองพารวยนะครับพี่น้องครับ ซึ่งงวดที่แล้วนะครับพี่น้องครับก็ถือว่าเขาบนล่างเนาะพี่น้องเนาะเป็นเฮาปล่อยงวดแรกก็ถือว่าเขาบนล่างแล้วจะมาตามต่อนะครับพี่น้องครับว่า แสงทองพารวยเพิ่นสิได้ตัวใดเนาะปฏิทินจีนวันที่1พฤศจิกายน2568สวัสดีครับแสงทองพารวยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ที่นี่วิถีชาวบ้าน channel ทุกท่านเนาะค่ะที่เขามาเบิ่งคลิปนี้เนาะวันนี้เฮาก็สิมา นำแนวทางนะคะแล้ว ปฏิทินจีนเนาะค่ะพี่น้องคะให้กับพี่น้องเนาะ หลังจากที่เฮาปล่อยไปแล้วเนาะค่ะ งวดประจำวันที่ 16 ตุลาคมเนาะค่ะ2568เนาะค่ะพี่น้องคะมันก็เข้าแล้วค่ะเข้าทั้งบนทั้งล่างเนาะค่ะพี่น้องคะ
ครับผม
อันนี้ก็คือของ
มือโทรศัพท์
แมนเนาะค่ะพี่น้องคะที่เฮาก็สิให้มาอันนั้นเบิ่งแนวทางเนาะค่ะของ
ครับ
งวดวันที่ 16นี่ค่ะพี่น้องคะของ
ครับหมดวันที่16ก็ได้4ตัวเนาะพี่น้องเนาะ
แมนค่ะได้4โตวตัดออกมาก็ได้เนาะ
6 6 7 9 1ครับพี่น้องก็ตัดออกมา
แมนค่ะ ตัดออกมาก็สิได้นะคะพี่น้องคะ67 69 61เนาะค่ะพี่น้องคะ
ครับผม
แล้วก็79เนาะพี่น้องที่เพิ่นวงกลมให้ก็คือเข่าเนาะค่ะพี่น้องคะ
ครับถือว่าเขาบนล่างเลยเนาะ
แมนเขาทั้งบนทั้งล่างนะคะ69กับ61เนาะ
ครับผม
ค่ะ แล้วก็มื้อนี้ก็เฮาก็สิมาตามต่อของงวดวันที่
ว่าเอาตัวเดียวแค่ในหมวดที่16ตุลาคม
1 อ๋อนี่เนาะที่เฮาเขียนไว้ให้นะคะพี่น้องคะนี่ แคปนะคะโอ้อันนี้บ่ต้องแคปนะคะพี่น้องเพราะของงวดที่แล้วเนาะก็ถือว่าเขาแล้วค่ะพี่น้อง
ครับผมก็ถือว่า
ค่ะ
รัฐบาลไทยวันที่16ตุลาคม 2568ครับพี่น้องครับใน 6 7 9 1ครับพี่น้องก็ตัดมาก็ได้
แมนค่ะ ค่ะ แมน
เขาทั้งบนทั้งล่างเนาะ
แมนค่ะเอาทั้งบนทั้งล่าง
ล่างกับเขา 61 บนกับ69ครับพี่น้องครับ
แมน แมนค่ะ
เอาแล้วเราจะมาตามต่อ
แมน
งวดวันที่1พฤศจิกายนโค้งสุดท้ายครับพี่น้องครับปฏิทินจีนนะกับแสงทองพารวย
ค่ะ แมนค่ะ ค่ะ ค่ะ
เอาเชิญแสงทองอีกรอบหนึงครับผม
ค่ะนี่ค่ะก็สิมาตามต่อเนาะค่ะงวดวันที่1เนาะค่ะ ก็คืองวดของมื้อนี้เนาะค่ะเนาะ
ครับ
โค้งสุดท้ายเนาะค่ะพี่น้องค่ะที่เฮาสิมาปล่อยปฏิทินจีนเนาะค่ะพี่น้องค่ะวันนี้ก็นี่นะคะพี่น้องคือเก่าเนาะพี่น้องค่ะแคปเด้อค่ะเด้อนี่
ครับ ปฏิทินได้ทั้งเบิดเลข4ตัวก็
แมนหนึ่ง
1504ครับพี่น้องครับ
แมนค่ะตัดออกมาก็จะเป็น15 10นะคะพี่น้องค่ะแล้วก็14 50 54แล้วก็04นะคะพี่น้อง
ครับ
ค่ะ ที่แสงทองมาก็คือที่วงกลมสีแดงๆไว้นะคะพี่น้องคะ15กับ50นะคะที่แสงทองมาเป็นพิเศษเนาะ
ครับเอามาเป็น
พี่น้อง FC ท่านใดมากะเลือกเอาเนาะ
เป็นใบเต็มโชว์ใบเต็มเนาะ
แมนโชว์ใบเต็มนะคะพี่น้อง นี่ใบเต็มนะคะ
มีตัวใดแน่บอกสู่ FC ฟังแน่
ก็มีเลข4ตัวเนาะ1504นะคะพี่น้องตัดออกมาเนาะพี่น้องเนาะก็จะไป15 10 50 14 54แล้วก็04เนาะพี่น้องเนาะแคปเด้อค่ะเด้อโค้งสุดท้ายเนาะพี่น้อง วันที่ 1พฤศจิกายน2568เนาะขอให้พี่น้อง
ครับ ถอยไปอีกน้อยๆ
เฮงๆปังๆนะคะ
ครับนี่ก็คือเป็นงวดประจำวันที่1พฤศจิกายน2568ครับพี่น้องครับ
แม่นค่ะ
1504ครับพี่น้องครับเราตัดออกมาก็ได้15 10 14 50แล้วก็54แล้วก็04ครับพี่น้องครับมันก็จะมีตัวเลขทั้งหมด6ตัวเนาะ
ค่ะ แม่น ค่ะ ค่ะ
แสงทองเพิ่นมักเป็นพิเศษคือ15กับ50ครับพี่น้องครับ
ค่ะ พี่น้องมักตัวใดก็เลือกเอาเนาะ
ครับ
เฮงๆปังๆเนาะพี่น้องค่ะ
ครับ
โค้ง
ซึ่ง
สุดท้ายนะพี่น้องลืมเด้อปฏิทินจีนเขาทุกงวดนะพี่น้องเนาะ
ครับ ครับ
อันนี้ค่ะก็ปล่อยเป็นงวดที่2เนาะงวดแรกก็ถือว่าเขาทั้งบนทั้งล่างเนาะค่ะพี่น้อง
แม่น
ตัวนี้ก็คืองวดที่2เนาะพี่น้องคือวันที่1พฤศจิกายน2568เนาะค่ะ
ไปเอาใบ16ตุลามาให้อีกในรอบนึง
นี่ไปวันที่16ตุลาเนาะค่ะพี่น้อง
ครับ
เขาทั้งบนทั้งล่างค่ะพี่น้องค่ะ
ครับนี่เนาะเป็นตัวอย่าง
นี่
ครับวันที่16เนาะ
แมนค่ะ
เอาไปจริงเมื่อเลยไปทีนี้ครับไปจริงให้กันอีกในรอบนึง
ไปจริงของปฏิทินจีนแม่นบ่ ได้เลยค่ะ
ครับ
นี่ค่ะวันที่16นี่วันที่ 16
ย้ำมาอีกย้ำมาอีก นะครับอยู่ตรงกลางนะครับพี่น้องครับเป็นสีแดงเนาะสีแดงขีดไว้อยู่
อันนี้วันที่16เนาะ ค่ะ
นะครับพี่น้องครับ
16 แล้วก็เดี๋ยววันที่มื้อนี้ก็คืออันนี้นะคะพี่น้องคะนี่
ครับนี่ครับพี่น้องตัววงกลมสีแดงไว้ขึ้น1504ครับพี่น้องครับใน 51504เอาไอ้แสงทองมาเลยสรุปให้กับ
ค่ะ
FC ฟังอีกรอบนึงนะ
ค่ะเฮามาสรุปอีกทีนึงเนาะค่ะงวดวันที่1พฤศจิกายน2568เนาะค่ะ เฮาจะมาปล่อยโค้งสุดท้ายเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็คือ1504เนาะค่ะพี่น้องค่ะตัดออกมาก็จะเป็น15 10 50 14 04แล้วก็54เนาะค่ะพี่น้องค่ะให้พี่น้องเฮงๆปังๆสุขสุขคนเด้อมื้อนี้
แคบแคบแคบพี่น้องแคบ
ค่ะก็ แคบความเฮงความปังเนาะค่ะ
ครับ นี่เป็นแค่แนวทางเนาะ
แม่นให้ไปแค่แนวทางเนาะก็ให้พี่น้องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะเนาะพี่น้องมีเลขอาจสิโดนใจกับพี่น้องพี่น้องก็จัดหนักๆเลยเนาะพี่น้องค่ะ
ครับเพราะว่า
ค่ะ
ปฏิทินจีนฉบับนี้แสดงว่าถือว่าเขาตลอดเนาะ
แมนค่ะ
แต่เฮามาปล่อยงวดที่แล้วก็ถือว่าเขาบนล่างครับพี่น้องครับ
แมน
เขาตรงๆเลย
ค่ะ
งวดวันที่1เอามาให้แบ่งปันกับพี่น้องอีกครั้งนึงเนาะ
แมนค่ะค่ะ
เอาทำแกแนวทางเนาะพี่น้องเนาะ
แมนนะคะพี่น้อง FC ได้เฮงๆปังๆเนาะ
ครับ
ค่ะ แซ่บเด้อ
เอาให้เสียงต้องก็ด้วยให้พ่อ FC เนี่ย
ค่ะ ทองพารวยก็มีหยังเนาะค่ะเนาะขอ ให้พี่น้อง FC เฮงๆปังๆเนาะงวดประจำวันที่1พฤศจิกายน2568เนี่ยนะคะพี่น้องคะถูกหวยถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1ถูก3ตัวตรงๆ2ตัวบนล่างเนาะพี่น้องเนาะเฮงๆปังๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อค่ะเด้อ
ครับทีนี้วิถีชาวบ้านก็ต้องขอบคุณแสงทองพารวยนะครับพี่น้องครับที่นำแนวทางดีๆนะครับพี่น้องครับพี่น้องก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเอ้ย
ค่ะ ค่ะ
คนละไลค์คนละแชร์กดติดตาม
แมน
ให้ครับที่นี่วิถีชาวบ้านเพื่อจะมีกำลังใจในการทำคลิปดีๆ
ค่ะ
ปังๆมาให้พี่น้องได้เบิ่งอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
ครับที่ขาดบ่ได้เลยก็คือ FC เนาะ
แมนค่ะ
ที่เขามากดไลค์กดแชร์กดติดตาม
แมน
ในการให้เฮงๆปังๆ3ตัวตรงๆแตกไปนำกันเด้อพี่น้องครับ
ค่ะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
โอ้ หลวงพี่เลวัด แม่หลวงพี่เลวัดบอกคะ โอ้ ลีลาวดีดีใจเหลือเกิน ลีลาวดีบ่คิดบ่ฝันว่าจะได้เห็นหลวงพี่เลวัด หลวงพี่เลวัดเป็นอย่างมา หน้าคือแหล่คือดำแท้ไปเผาถ่านมาตีหลวงพี่เลวัด
เหลือวัดปากบ่ได้ มันแน่นอังในสวงอกไผ่เดโนสิเป็นคนมายกให้สวงใจเขานี้ พ่อแม่เอ้ยว่าสิหนีไกลหน้าผ่านมาเจออีกคือเก่า อีกคือ เก่า โอ้ยเดโน นี่สัมพันธ์สองเฮา เอ้ยลาวดีนาน้อยพันคอยจอแม่นบ่มา หูบ่นอ ลาวดีลา ว่าหลวงพี่เลวตา ทรมานทางใจกับว่าโอแห้งแล้ว สัมพันธ์มาเนาะเป็นแป้วโลกทั้งกายพันมาผ่าน ลาวดีเอ้ยเดี๋ยวนี้หลวงพี่เป็นเบาหวาน หลวงพี่เป็นเบาหวาน ลีลาวดีอย่ามาตามมางอหลวงพี่เลย